สวัสดีครับผมนี่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้อยู่กันในเกม Mega Mon นะครับผมหรือ Pocket Incoming นั่นเองนะฮะก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาทุกคนครับมา ดูรายละเอียดนะครับในเกมกันหน่อยหนึ่งนะฮะหลังจากที่ทำคลิปในส่วนของแนะนำเกมมาแล้วก็ สุ่มกาชานะครับ100 ครั้ง แล้วก็มีการแนะนำในส่วนของ Pokemon เริ่มต้นนะที่พอจะเล่นได้นะครับหลังจากที่เคยเล่นมา สำหรับภาค Pocket Incoming ที่เป็นภาษาอังกฤษนะฮะสำหรับเวอร์ชันนี้ครับเป็นภาษาไทยนะผมก็แปลมาค่อนข้างดีเหมือนกันนะเข้าใจได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับในส่วนของท่า skill ต่างๆก็ไม่ต้องแปลอะไรมากมายก็มีภาษาไทยอ่านให้เรียบร้อยนะครับโอเคผมก็เดี๋ยววันนี้ครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาแนะนำอะไรบางอย่างนะก็มาติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์กดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะโอเคนะครับสำหรับนะฮะ ในคลิปนี้นะครับถ้าทุกคนสังเกตนะครับทางด้านซ้ายบนครับก็ จะเป็นในส่วนของรายละเอียดของตัว ละครของเรานะครับผม ก็จะมีชื่อต่างๆนะแล้วก็มี Pokemon 6 ตัวที่เราจัดไว้นะครับ ซึ่ง 6 ตัวนี้นะ ก็เป็นตัวที่เอามาเล่นแล้วก็ระดับพลัง CP ตอนนี้นะครับเลเวลแค่ 16 เองนะฮะไม่ได้เล่นอะไรเลยนะฮะ ก็ CP ประมาณหมื่นกว่าๆนะครับผมสังเกตนะฮะว่าจะมีในส่วนของรูปตัวละครนะฮะสำหรับนะฮะคนที่สร้าง ID มานะครับสำหรับเซิร์ฟไทยเนี่ยนะครับเกม Mega Mon เนี่ย มันจะเป็น VIP 3 ให้เลยนะฮะเห็นไหมปกติมันไม่ใช่ VIP 3 นะครับจะต้องเติมเงินนะฮะ คราวนี้นะครับผมก็ สำหรับสิทธิของ VIP 3 นะครับ มันมีอยู่อันนึงนะที่สามารถที่จะรับได้เลยนะฮะ เดี๋ยวกดเข้าไปที่ ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่า Privilege Pack นะครับผม ตรงนี้นะครับมันจะ ได้รับในส่วนของนี่ฮะสิทธิพิเศษ VIP 3 นะครับก็คือคุณจะได้รับในส่วนของ เศษชิ้นส่วนนะครับของตัวเกงโคงานะ เราจะได้เป็นร่างตัวเล็กก่อนนะครับฟอกกี้นะครับ แล้วเราก็คิโรมาสึนั่นเองนะ รวบรวมครบ 50 ชิ้นนะครับก็จะเปลี่ยน เรียกตัวคิโรมาสึมาได้เลยนะครับซึ่งมันให้ 50 ชิ้นพอดีนะฮะ ก็ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษนะครับผม แล้วก็ได้เงินได้ทองมาตรงนี้ครับ 200,000 นะฮะแล้วก็จะได้Emerald นะครับ Star Stone นะครับอันนี้ เกี่ยวกับอัพดาวนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เป็น Fresh Water นะครับผมสามารถ ใช้นะครับเพื่อเพิ่ม EXP นะครับ 1,000 EXP นั่นเองนะฮะ แล้วก็จะมีอีกหลาย ๆ อย่างนะครับ สิทธิ VIP 3 นะครับ ที่จะได้รับครับ ก็จะมีในส่วนของ Energy นะครับ สามารถนะครับซื้อได้ 6 ครั้งต่อวันนะ แล้วก็ Treasure Pot 20 ครั้งต่อวันนะฮะ Elite Level นะครับ สามารถ reset ได้ 2 ครั้งนะครับ ปกติมันรีได้แค่ครั้งเดียวนะ แล้วก็พื้นที่กระเป๋านะครับ จะเพิ่มเป็น 25 ช่องนะครับสามารถซื้อได้ 15 ช่องนะครับผม แล้วก็มีอะไรอีกหลาย ๆ อย่างนะครับผม ก็ราคานะครับ ปกติเนี่ยมันขายอยู่ที่ 2,888 เพชรนะฮะ แต่ว่าเราใช้สิทธิพิเศษ VIP 3 ที่ได้มาจากเกมนะฮะ ก็ใช้ราคาแค่ 280 เพชรเท่านั้นนะฮะ ปกติแล้วนะครับ การที่เราจะขึ้นมา VIP 3 เนี่ยมันจะต้องเติมนะครับ ระบบเติมเงินนะ แต่นี้เขาให้เป็น VIP 3 ทุกคนเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นสิทธิพิเศษที่ค่อนข้างดีนะฮะเพราะฉะนั้นนะผมก็จะทำการซื้อไปเลยนะครับ ก็จะได้เป็นนี่ครับ เศษชิปเคโรมัตสึนะครับแล้วเราก็จะทำการเรียก Pokemon เคโรมัตสึมานะฮะ ไปดูกันหน่อยนึงว่ามันเป็นอย่างไรนะครับ ในส่วนของเคโรมัตสึนะฮะ เดี๋ยวดูก่อน โอ้เยอะไปหมด งงไปหมดละชิ้นส่วนนะครับ นี่ครับ เราสามารถที่จะทำการรวมชิ้นส่วนได้นะครับ กดตรงนี้เลยนะฮะ ปุ้ง นี่ครับ คุณก็จะได้ในส่วนของตัวเคโรมัตสึมานะครับ ก็จะเป็น Pokemon นะครับ Rank S นะครับผม นิสัยผ่อนคลายนะฮะ ความสามารถหลักๆก็เป็น Water Pulse นะครับผม stat ตรงนี้ได้มา ก็ยังถือว่าไม่เท่าไหร่นะเดี๋ยวเรามาดูความสามารถกันหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่ครับ อย่างที่บอกเลยนะฮะ ได้เพศหญิงด้วย <laughs> นิสัยผ่อนคลายยังไงเอ่ย นิสัยผ่อนคลายขอดูหน่อยซิ นิสัยผ่อนคลายก็คือบวกเดฟนะฮะ แล้วก็ลดความเร็วนั่นเองนะ ก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะฮะ นิสัยที่ดีครับก็คือขี้อายนะ ขี้อายรีบร้อนนะฮะ แล้วก็อ่อนนะฮะ แล้วก็เจียมเนื้อเจียมตัวนะครับผม ก็จะทำก็ถือว่าไม่ค่อยดีนะ แต่ว่าก็เล่นได้นะครับผม ความสามารถนะฮะหลักๆนะครับ เดี๋ยวอัพก่อนเลยแล้วกันนะ ไปเลยเลเวล 16 ตามเลเวลครับปุ้งขึ้นมาแล้วนะฮะ แล้วก็วิวัฒนาการล่างนะครับ ก็เลเวล 16 นะครับ แปลงร่างเป็นร่าง 2 นะฮะ แต่ว่าจะต้องทำการตีบวก 1 ก่อนนะครับเราไปตีบวกกันหน่อยนึง ก็จะใช้ไอเทมตามนี้ครับ ก็จะมี Energy Core นะฮะ แล้วก็มี Common นะครับ นี่ 3 ชิ้นด้วยกันนะฮะเดี๋ยวเราลองตีบวกเลยครับ ปึ้ง ตีบวกก่อน อันนี้ตีบวกพลังนะฮะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูตรงนี้นิดนึงนี่ครับ เดี๋ยวเราไปทำการตีบวกให้เป็นบวก1นะครับตอนนี้ มันยังไม่ใช่บวก1นะครับเดี๋ยวเราไปผ่านด่านผจญภัยก่อนนะฮะ ก็เก็บของแป๊บหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับสุ่มไปก่อนเลเวล17นะฮะ พลังกายมันเหลือเยอะนะครับ กดก้าวหน้าไป นี่ครับกลายเป็นบวก1แล้วนะฮะเห็นไหม มันจะกลายเป็นคารามัสึบวก1นะครับ นี่ครับเราก็ทำการวิวัฒนาการร่างได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะให้ดูการวิวัฒนาการร่างด้วยนะฮะจัดไป นี่ครับมันก็จะเปลี่ยนร่างนั่นเองนะ ประมาณนี้นะฮะวิธีการวิวัฒนาการร่างก็จะไม่ยากนะครับ นี่โคตรเท่เลยนะฮะ นี่ครับพลังก็จะขึ้นมาอีกนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะทำการวิวัฒนาการร่างเป็นเกงคงงะนะฮะก็ต้องเลเวล36แล้วก็ทำการตีบวกไปถึงระดับแรบวก1นะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆนะ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับผม ที่เหลือก็ ไปทำการ เพิ่มพลังกันไปนะ status เดียว ข้ามขีดจำกัดตีบวกดาวนะฮะยิ่งดาวสูงๆมันก็จะปลดล็อก stat ตรงนี้เนาะ โดยการใช้ตัวมันเองนี่แหละในการตีบวกเนาะทักษะก็จะเป็น skill นะฮะ เราก็มา up skill ซะนะครับ ไล่ up ไปนะประมาณนี้นะครับ ก็ให้มันเก่งขึ้นนั่นเองนะครับผม ที่เหลือก็จะปลดล็อกตาม skill level ไปนะตัวนี้ก็ถือว่าใช้เล่นได้ค่อนข้างดีนะครับผม ก็ เรามาดู passive กันหน่อยไหม skill ติดตัวนะครับก็เมื่อ speed ของการโจมตีนะครับ ต่ำกว่าเป้าหมายนะครับของตัวเองนะครับ ให้เพิกเฉยนะครับก็คือ คล้ายๆแบบว่า ตีทะลุนะครับ Special Def 10% นะ ยิ่งนะครับค่ามันต่างกับเป้าหมายมากเท่าไหร่ความเสียหายก็ยิ่งสูงเท่านั้นนะครับผม การเพิ่มของ speed 1% นะครับจะเพิ่มความเสียหายสูงสุด 3% นะครับ max สุดคือ 90% เลยนะฮะ ถ้าโจมตีนะครับท่าแรกเป็นWater Pulse นะครับผม เป็นท่าโจมตีนะครับ พิเศษนะครับสาย Special Attack นะโจมตีธาตุน้ำนะครับ เขาบอกว่าจะกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้าครับแล้วก็สร้างระเบิดน้ำนะครับก่อนที่จะโยนเป้าหมายลงไปที่พื้นด้วยพลังโจมตีนะครับ 520% นะครับ แล้วก็ เพิ่มนะครับอัตรา critical ให้กับตัวเอง 20% แล้วก็สร้างความเสียหาย critical 40% เป็นเวลา 2 รอบนะฮะ ต่อมาเป็นท่า Snatch นะครับก็เป็นโจมตีทั่วๆไปนะฮะ เป็นโจมตีเป้าหมายเดี่ยวนะเมื่อกี้เป็นเป้าหมายเดี่ยวเหมือนกันเนาะ แล้วก็โจมตีธาตุน้ำนะครับอันนี้จะ แวบไปข้างหลังเป้าหมายนะครับแล้วก็ทำการพุ่งเข้าฝ่ายอย่างรวดเร็วต่อเนื่องสร้างความเสียหาย 150% นะครับแล้วก็ขโมยความเร็วศัตรู 10% มาเป็นของตัวเอง 3 รอบนะครับแล้วก็มีโอกาส 50% นะครับที่จะทำให้เป้าหมายมึนงง 1 รอบนะครับ แล้วก็ รับประกันสตัน1รอบนะครับหากความเร็วของเป้าหมายเร็วกว่าตัวเองนะฮะ ส่วน skill ultimate นะครับ skill ถ้าไม่ตายนะก็จะเป็นBubble Attack นะครับก็โจมตีธาตุน้ำเป้าหมายเดียวนะครับจะเป็นการปาลูกโป่งใส่ศัตรูนะครับตัวเดียวสร้างความเสียหายนะครับ 90% นะครับของพลังโจมตีพิเศษนะครับ แล้วก็ลดความเร็วของเป้าหมายลง 10% เป็นเวลา 2 รอบนะอันนี้ก็จะเป็น skill ในส่วนของร่าง 2 นะฮะ ถ้าเกิดว่าเรากดไปที่ร่าง 3 ได้ไหมยังไม่ได้นะตอนนี้นะฮะ โอเคเราต้องไปดูใน skill ข้างนอกอีกทีหนึ่งตรงหน้าต่างนี้นะที่เป็นโปเกเด็กนะครับผมตรงนี้นะครับผม เราสามารถกดมาดูตรงนี้ได้นะถ้าเกิดว่าเราอยากจะอ่าน skill ของเกงโคงะนะฮะ ก็ใช้ได้นะครับเนี่ยเลื่อนมาหานี่ครับเราก็จะดู skill เกงโคงะได้นะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ ในส่วนของ skill เกงโคงะเนี่ยนะครับ skill ติดตัวเนี่ยก็เป็น Fire นะครับไอ้ Flying Water Shuriken นะ ก็จะกระโดดขึ้นไปนะครับpassive นะขออภัย ในส่วนของ Water Shadow Team นะครับเมื่อ speed ของการโจมตีต่ำกว่าเป้าหมายตัวเองนะครับเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกับท่าเมื่อกี้นะฮะเหมือนกับร่าง2ส่วนท่าโจมตีเนี่ยก็จะเป็น Flying Water Shuriken นะครับ ก็ดังส่วนนี้ครับเกงโคงะก็จะกระโดดขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับโอ้ยเหมือนกันเลยนะเนี่ย skill เดียวกันเลยนะครับ แค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆนะครับ เนี่ยเหมือนกันเลยนะครับแค่เปลี่ยนชื่อเฉยๆนะครับเนี่ย เปลี่ยนชื่อ skill เฉยๆนะ เนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่ว่า damage มันจะแรงกว่านั่นเองนะอ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับ วิธีการรับนะครับ ในส่วนของ เกงโคงะนะครับผมก็ VP 3ก็รับกันได้เลยนะครับส่วนนี้ก็เป็นสิทธิพิเศษรางวัล VP 2นะครับผม ก็จะได้รับตรงนี้มานะครับเราสามารถที่จะซื้อได้เหมือนกันนะฮะ ก็มีอะไรบ้างนะเหมือนกันเลยนะฮะ ใช้แค่68นะฮะ เราก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับซื้อไปอีกหน่อยนึง แล้วก็หมดละน่าจะไม่มีแล้วล่ะ3 2 1 1ก็ซื้อได้นะครับ ซื้อให้หมดแล้วนะครับโอเคประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับผมก็ ประมาณนี้ก่อนละกันนะสำหรับคลิปในวันนี้นะครับท่านชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันแล้วก็อย่าลืมไปแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพิ่มใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ